การแกะสลักที่หน้าบันของปราสาทพนมรุ้งแสดงเรื่องราวตามคติความเชื่อ สื่อถึงความรุ่งเรืองครั้งอดีตกาล ผ่านการสร้างสรรค์ศิลปะที่งดงาม หน้าบันของมุขปราสาทประธานด้านทิศเหนือ ทิศใต้และทิศตะวันตก รวมถึงหน้าบันของมณฑป มีลักษณะเป็นหน้าบันซ้อนชั้น แบ่งเป็นสองส่วนคือ ตัวหน้าบันและกรอบหน้าบันรูปทรงสามหยัก แกะสลักลายใบระกา ส่วนปลายของกรอบหน้าบันมีรูปมกรคายนาคหลายเศียร เอกลักษณ์ศิลปะแบบนครวัดที่ชัดเจนคือ ส่วนของเศียรนาคมีรัศมีแผ่ออก ประกอบให้ทุกเศียรยึดต่อเป็นแผ่นเดียวกัน และตัวหน้าบันที่สลักภาพเล่าเรื่อง จะมีภาพบุคคลอยู่ในภาพเป็นจำนวนมาก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย